นี่นะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางออกมาตกปลาชะโดนะครับ เราเริ่มเดินทางมาตั้งแต่ ตอนตีห้านะครับ ตอนนี้มาถึงที่ศาลเจ้าพ่อหินกองนะครับ มาถวายน้ำส้มนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางแล้วก็ ทำให้การตกปลามันหมานนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทาง กันอีกประมาณสามสิบกิโลได้ครับ นี่ก็มากับทีมงานน้ำเบิดหมายนะครับ
มันหมาน มันหมานครับนะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ระยะทางอีกไกลเลย ถึงแล้วครับ สันเขื่อนที่เรามาอยู่กลางหุบเขาเลยครับ ทางลำบากมากลัดเขามา นี่ครับ โหน้ำแห้งมาก ถึงแล้วครับ แอ่งน้ำ โอ้โห น้ำแห้งเยอะมากครับ ได้แล้วครับ น้าหน่องครับ ตัวแรก เหยื่อปลาดุกนะครับ ใส่แว่น มันมาแต่เช้าครับ หยิบรับตีต่อดีกว่าผูกเบ็ดยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เราได้ตีไม้แรกนะครับ ไปแล้ว เรามัน กินเหยื่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับ ตีอยู่สันเขื่อนนะครับ ฝั่งโน้นได้สองตัวแล้วครับ ฝั่งที่รถเราจอดฝั่งโน้น อันนี้ลมมาแต่เช้าเลยครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันครับ น่าจะมีตัวเข้านะครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ย เร็วเฮ้ยส่งอีกดีวะ ไปแล้วครับไปแล้ว อยู่ หลุดแต่มากกว่า จักอ่ะมันมาสั่งสู้เสีย มาอยู่ไอ้วะ โอ้
สลิงวะน่ะไอ้เอ็นเคลือบมั้งน่ะ
นี่ครับ ดูตัวเบ็ดครับที่วัด
เคลือบเอ็นบ่
ไม่ติดเมื่อกี้ครับ นี่ เบ็ดเก่าครับลืมเปลี่ยน กำ
เดี๋ยวเลี้ยววัดติด
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ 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 โอ้หลุดมั้งเว้ย อืม โอ้ยอ่อนเดี๋ยววะ
มันก็ไป
เป็นไงบ้างพี่ฝั่งนี้
แบบคาดเครื่องไอ้ทีเนาะ
ได้กี่ตัวแล้ว
แค่ตู้เดียว แบบคาดเครื่องเดียว ตัดกลางโต๊ะอีกเจ้า
ฝั่งโน้นก็ดึง
ดึงไหม
ดึงแปลกๆไม่รู้ส่งตั้งนานวัดไม่ติดอีกอะ
งานโอ้
วัดติดแล้วก็หลุด
โอ้โห
เยอะนะแต่ว่ามันเริ่มขยาดหรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าใช่ครับ
โอ้ทะลุบ้าน
แต่ของพี่บิ๊กอะต่อแต่ของพี่บิ๊กอะโหหน้าอยู่สลิงเก่า
ขาด
ไม่ขาดครับไอ้มันมันวัดมันไม่เข้าปากอะครับ มันวัดออกอะ สลิงงอ
ไอ้นะโอ้ยแรงนี้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ คายดิ คายอีกแล้ว <laughs> เออปลาระแวงอยู่ กำ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นาจันครับไปแล้วครับโอ้โห ขยำแล้วนะ อย่าบอกนะว่า เกินไปเนาะ ปลาระแวง คายแล้ว งง ขายเหยื่อครับ โอเคครับตอนนี้เที่ยงวันนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ปลามันระแวง โคตรระแวงเลยครับเดี๋ยวตอนบ่าย ย้ายหมายไปอีกที่นึงครับ ไปอีกฝั่ง ตรงสันเขื่อนโอ้โหโคตรระแวงเลย ลากเหยื่อแล้วคายเลย โอเคครับตอนบ่ายไปลุ้นอีกทีครับ นี่ครับปลาที่ได้ครับ
กินเนี่ย
สองตัว ตอนบ่ายเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีครับเผื่อมันจะเข้าอีก ตอนนี้พักกินข้าวก่อนครับ
เดี๋ยวกินกินก่อน ยัดเลย
ข้าวครับข้าวเที่ยง อันนี้ปลาส้มปลาชะโดครับที่เราได้ไปเอามาทำ เด็ดมาก
เดินกลับพ้นโถ
นี่กับได้พงที่เยอะใช่เลย
มาครับกินข้าวกันครับตอนบ่ายลุยใหม่
ไปยังคนจะของวุฒิอ่ะ
หลังจากกินข้าวอิ่มนะครับเราได้ย้ายมาอีกที่หนึ่ง ไม่รู้มันจะมีตัวเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ นี่ครับตอนนี้แดดร้อนมากครับ ทำที่หลบแดด จาก หญ้าครับที่อยู่ บริเวณตรงนี้อ่างนี่ไม่รู้เขาเรียกว่าหญ้าอะไร ต้นสโหนมั้ง นี่ครับ บรรยากาศ ดีมาก โอเคไปลุ้นกันต่อไป โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับว่ามันจะมีตัวเข้าหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้เราได้ย้ายหมายมา ที่ใหม่นะครับ เป็นเขื่อนนะครับเขื่อนเก็บน้ำ วังหัวลานะครับ ลมแรงมากครับ หมายเมื่อสักครู่นะครับที่เราตีไป คล้ายๆปลาระแวงครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองเราได้ย้ายหมายมา ที่วังโหรา เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่ามันจะ มีตัวหรือเปล่านะครับโอเคครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไม่ค่อยมานะครับได้แค่สองตัว โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบการตกปลาก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。